อ่าอ๋อนุ่มกว่าทีแรกผมลงมาโช้คเดิมผมลงมากระแทกแบบกระเด็นกระดอนเลย
โอ้ย กระเด็นกระดอนเลยนะพี่
ใช่เพราะว่าไม่ได้สังเกตว่ามันเป็นเนินแบบใช่
ให้ feel แบบนี้
คือราคานี้ถือว่าคุ้มครับ
คุ้มเนาะ
คุ้มครับราคานี้คุ้มเลย
ราคานี้ผมว่าหาที่ไหนไม่ค่อยมีแล้วนะ
ถือว่า ไม่ได้ครับมันไม่แพงอะครับราคานี้แล้วกับ feeling ที่ได้อะถือว่าโอเคมาก
เนาะวันนี้เราจะมารีวิว Mazda BT 50 Pro ครับผมกับ หน้าหลังแกน16 มิลครับเดี๋ยวจะไปดูกันเลยครับว่ามันดีหรือไม่ดีไปนะพี่นะ
ครับผม
ไปเลยครับ เป็นไงบ้างพี่
รู้สึกว่า นุ่มกว่าเดิม
นุ่มกว่าเดิมนะ
นุ่มกว่าเดิมครับ
อันนี้ก็จะเป็นการ test ทั่วไปนะฮะขับบนถนนทั่วไปก็รู้สึกอย่างแรกเลยนิ่มกว่าเดิม
ครับ
ก็เดี๋ยวไปลองกับรถกัน โค้งนี้ลองกันมาทุกรีวิวแล้ว <laughs> โค้งนี้ลองมาทุกรีวิวแล้ว
มันเป็นที่กลับรถแบบนี้แหละฮะอยากรู้เหมือนกัน
เออ
อ่าอ๋อนุ่มกว่า
โอ้ย
ทีแรกผมลงมาโช้คเดิมผมลงมาโอ้โหกระแทกแบบอันนี้เลย กระเด็นกระดอนเลย
กระเด็นกระดอนเลยนะพี่
ใช่เพราะว่าไม่ได้สังเกตว่ามันเป็นเนินแบบนี้ไง
แต่พอมาใช้โช้คตัวนี้
นุ่มกว่าหนึบกว่ารู้สึกว่าหนึบกว่า
โอเคครับพี่ขอบคุณมากเลยครับอันนี้พี่ก็ขับทางตรง
ใช่ครับ
ความเร็วสักประมาณ
101ครับตอนนี้
อุ้ย100แล้วนะ
ใช่ครับ
นี่แทบไม่รู้สึกเลยนะเนี่ยว่า100
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาคอสะพานสักหน่อยก่อนนะฮะ
คอสะพานเจ้าเก่าเจ้าเดิมเดี๋ยวตรงไปสักแป๊บหนึ่งพี่แล้วเดี๋ยวเราจะเจอคอสะพานตรงสะพานข้ามแม่น้ำก็ได้
อ่า อ่า ครับ ได้ครับ
รอบนั้น
คือตอนนี้มาเนี่ย103นะตอนนี้วิ่งอยู่103นะครับ
103ไปคอสะพาน
ขึ้นสะพานนี่104ครับ
ปุ๊บ
โอเคครับ
เอ้ย โอเคว่ะพี่
โอเคครับ104ใช้ได้อยู่ครับ
โอ้ย
ถือว่าดีอ่ะอันนี้ลงสะพานนะ105
สบายใจแล้ว โอ้ย
ครับโอเคไหม
พี่ test เกินพี่ test เกินอีก
ครับ
แต่มันอยู่จริงๆมันอยู่จริงๆ
อยู่ครับอยู่ ครับผมแต่ดีกว่าเดิมเยอะ ดีกว่าเดิมเยอะครับ
ครับ
ครับดีจริง
สรุปคร่าวๆหน่อยพี่แบบว่าเอ้ยขับเร็วเป็นไงบ้างนิ่มไหมหนึบไหมอยู่ไหม
ๆขับเร็วก็หนึบดีดีกว่าเดิมอ่ะเอาดีกว่าเดิมเยอะเลยฮะดีกว่าเดิมเอา
เอาง่ายๆเอาง่ายๆพี่
ง่ายๆฮะดีกว่าเดิมเยอะเลยครับเนี่ย
คำเดียวจบ
ครับ ลงสะพานก็โอเคลงปุ๊บมันก็นิ่งฮะนิ่งนิ่ง คือไม่โยกเยกเท่าไหร่ไม่เหมือนเดิมของเดิมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวกลับรถอีกทีรู้เรื่อง
เดี๋ยวลองกลับรถอีกทีก็จะรู้แล้วพี่
ครับ
ไป เนี่ยพี่ มันนิ่งเป๊ะเลย มีอาการโยนไหมพี่
ก็คือ ไม่โยนนะมันก็เอียงตามปกติ เอียงตามปกติ
เอียงตามปกติตอนเลี้ยวรถ
ใช่ ใช่ครับ
แต่พอคืนพวงมาลัยปุ๊บ
ครับมันก็นิ่งเหมือนเดิม
โอเค
ไม่โยนฮะ
ถือว่าสอบผ่านนะพี่
อ่า
โช้คตัวนี้ถือว่าสอบผ่านแล้วครับผมโอเคให้ feel แบบนี้
ผ่านครับ อ่า ใช่คือราคานี้ถือว่าคุ้มครับ
คุ้มเนาะ
คุ้มครับราคานี้คุ้มเลย
ราคานี้ผมว่าหาที่ไหนไม่ค่อยมีแล้วนะ
ถือว่า ไม่ได้ครับมันไม่แพงอะครับราคานี้แล้วกับ feeling ที่ได้อะถือว่าโอเคมาก
เนาะ
ครับ
พี่ขอนิ้วโป้งหน่อย
สุดยอด
ขอบคุณครับพี่
ครับ